มาครับชาวทาสรักก๋วยเตี๋ยวครับทุกคนดูสิวันนี้เป็นเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นนะเออเขาว่าอย่างนั้นกี้ว่ามันก็คือเส้นตัวมาม่าแหละเนาะทุกคนเนาะมาครับเปลี่ยนเส้นบ้างนะครับเอาใจคนรักเส้นอื่นๆนะครับใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรเบนบอกกี้หน่อยนะครับแต่จริงๆกี้ก็ชอบเป็นเส้นเล็กแหละทุกคนแต่ว่าเปลี่ยนบ้างครับ อืม อืม มาม่าแหละ <laughs> เกี่ยว เด้งเด้งเด้ง ไป เส้นอร่อยเลยนะ กระเทียมเจียวครับ หลายคนก็ถามกี้ว่าทำไมของกี้น้ำมันแบบเข้มข้นจังเลย กี้อาจจะใส่น้ำน้อยลงไปนิดนึงครับจากเลเวลปกติที่เขาบอก กับกี้จะปรุงใส่พวกนี้ทุกคนอืมถั่วลิสงป่นครับอืมเอามาตำๆเอง วันนี้กี้กินของเลอรสนะครับทุกคนอันนี้เป็นเส้นบะหมี่สไตล์ญี่ปุ่น หาได้ทั่วไปทุกคนในแบบ แอปส้มแอปฟ้าแอปนู่นนี่นั่นตัวทงตัวแทน จริงๆกี้สั่งมานานละ แต่ยังไม่ได้ออกมากินสักทีนึง กินแต่เส้นเล็ก อร่อย อันนี้กี้ใช้สองห่อก็เยอะนะทุกคน แต่กินหมดไหมกินหมดครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ไปนั่งไลฟ์สดต่ออะไรเงี้ย เป่าหน่อยมีคนบอกว่าพี่กี้พี่กี้ก็เป่าหน่อยครับมันร้อนก็เป่าได้ กลัวเสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอก สดน้ำ เส้นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับมันไม่อืด เพราะว่า พอเส้นเล็กมันก็จะอืดไวหน่อย ทำเสร็จปุ๊บต้องรีบกินเลย ตัวก๋วยเตี๋ยว กี้จะไม่ได้ปรุงเผ็ดมากนะครับ เผ็ดพอประมาณ แต่ถ้ากิน ส้มตำเนี่ยต้องเผ็ดๆเลย ชอบคนดูชอบให้กี้อ่ะกิน ก๋วยเตี๋ยวกี้เองก็ชอบกินครับ กระเทียมเจียวที่ใส่ลงไปในน้ำซุปน้ำอร่อยมาก ที่สุด สดชื่น ประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อต่อต่อนะครับอืมกินยาวๆสบายๆนั่งคุยกันนะครับใครที่เคยดูไลฟ์กี้เนี่ยจะรู้ว่า กี้กินจนหมดนะทุกคนกินไปเรื่อยๆกินไปคุยไปนะครับเพลินๆเหมือนมีเพื่อนกินข้าวไปด้วยกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่เป็นคลิปเก็บไว้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยครับใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นไหนอย่าลืม